เสียงเห่าหอนโหยหวนยามดึกฉีกความเงียบสงบของวัดเก่าแก่ เจ้าโตหมาวัดผู้แสนสงบ จู่ๆก็เปลี่ยนไป มันเห่ากราดเกรี้ยวใส่เงามืดที่ไม่มีใครเห็น ชาวบ้านต่างพากันขนลุกชัน คลิปเจ้าโตเห่าผีถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์ ชั่วข้ามคืนมันกลายเป็นไวรัล คนนับล้านถกเถียง คาดเดา ผู้คนหลั่งไหลมาที่วัดเพื่อพิสูจน์ แต่เจ้าโตยังคงเฝ้าเห่าณจุดเดิม มันสนใจแต่สิ่งที่มองไม่เห็น พระอาจารย์ตัดสินใจเดินตามสัญชาตญาณเจ้าโต มันนำทางไปใต้ต้นโพโบราณ รากไม้พันกันยุ่งเหยิง เจ้าโตเริ่มคุ้ยเขี่ยดินอย่างบ้าคลั่ง ท่ามกลางสายตานับร้อยคู่ สุดท้ายปรากฏหีบไม้เก่าผุพัง ภายในบรรจุจดหมายเก่าซีดจาง ใจความคือคำสารภาพผิดคดีฆาตกรรมที่ถูกปิดบังมานานกว่า 50 ปี ไม่ใช่ผีร้ายที่หลอกหลอน แต่เป็นความลับดำมืดที่ถูกฝังกลบ เจ้าโตไม่ได้แค่เห็นผี แต่มันสัมผัสได้ถึงความผิดบาปที่อัดอั้น วิทยาศาสตร์ไม่อาจหาคำตอบ แต่หัวใจบริสุทธิ์ของหมาวัดได้เปิดโปงความจริงที่สั่นสะเทือนไปทั้งโลกออนไลน์